Yeah ชื่อพวกกูไฮโลฟิลและจักรพรรดิไคโดตอนนี้แกพวกกูยังลำมากับสตาร์ในโตไม่ได้อยู่ในคลาสไฮโซแต่มึงก็รู้ว่าดอกจิกมันไม่ชนะใบโพนั่นคือไพ่ที่กูถือแล้วกูไม่ให้พวกมึงหือก็พวกกูมาก่อนนี่มันไม่ใช่พวกมึงหรือตอนนี้เวลาพวกกูมันลุกคาดพวกกูยังเลยพุ่งพลาดพวกมึงทำกันได้แค่เพียงตามหลังพวกกูในทุกชาติโลฟิลและจักรพรรดิไคโดตอนนี้แกพวกกูยังลำมากับสตาร์ในโตไม่ได้อยู่ในคลาสไฮโซแต่มึงก็รู้ว่าดอกจิกมันไม่ชนะใบโพนั่นคือไพ่ที่กูถือแล้วกูไม่ให้พวกมึงหือก็พวกกูมาก่อนนี่มันไม่ใช่พวกมึงหรือตอนนี้เวลาพวกกูมันลุกคาดพวกกูยังเลยพุ่งพลาดพวกมึงทำกันได้แค่เพียงตามหลังพวกกูในทุกชาติมันนรกมาหลายขุมต่อให้เจอมรสุมก็ไม่เคยจะแก๊งแตกแม้ว่าเงินจะไม่เหลือแต่กูสู้เหมือนกับเสือและไม่ยอมตกเป็นเหยื่อให้พวกมึงที่แก๊งแดกมันก็ต่างกับแว้นแหละที่พวกกูขับรถตึงพวกเสนียดใจกระจอกกูไม่อยากจะคบมึงคิดว่าสุขกันแค่ไหนกูต่อยเลยทบมึงหมัดกูมันออกแบบมาสร้างขึ้นมาเพื่อชกมึงพวกกูสู้กันเพื่อชัยชนะฝันอยู่ในแก๊งไม่มีใครจะละมาจากจุดที่กูยืนมันก็ไกลกันแล้วมึงน่ะไปวันนั้นที่กูอยู่กับเราแต่มึงน่ะในกระทะชื่อแก๊งกูมันมาจากคำว่าสูงจำแน่นะว่าพวกกูสูงแต่มึงจะสูงเก้ากูยังทำทุกอย่างมันจำไม่จำที่ใจสั่งหาแล้วมึงเข้ามาทะเลาะกับกูแล้ววันจะตายอย่างหมาไฮโลฟิลและจักรพรรดิไคโดตอนนี้แกพวกกูยังลำมันกับสตาร์ในโตไม่ได้อยู่ในคลาสไฮโซแต่มึงก็รู้ว่าดอกจิกมันไม่ชนะใบโพนั่นคือไพ่ที่กูถือแล้วกูไม่ให้พวกมึงหือก็พวกกูมาก่อนนี่มันไม่ใช่พวกมึงหรือตอนนี้เวลาพวกกูมันลุกคาดพวกกูยังเลยพุ่งพลาดพวกมึงทำกันได้แค่เพียงตามหลังพวกกูในทุกชาติโลฟิลและจักรพรรดิไคโดตอนนี้แกพวกกูยังลำมันกับสตาร์ในโตไม่ได้อยู่ในคลาสไฮโซแต่มึงก็รู้ว่าดอกจิกมันไม่ชนะใบโพนั่นคือไพ่ที่กูถือแล้วกูไม่ให้พวกมึงหือก็พวกกูมาก่อนนี่มันไม่ใช่พวกมึงหรือตอนนี้เวลาพวกกูมันลุกคาดพวกกูยังเลยพุ่งพลาดพวกมึงทำกันได้แค่เพียงตามหลังพวกกูในทุกชาติ
พวกกู full energy อยู่กับเบน family ที่นี่ไม่มีหิ้งกับบอสไม่ทิ้งกันแม้แต่วันที่กูล้มไม่ต้องมีจีโค้ดพวกกูมีแต่พี่กับน้องพวกกูออกปฏิบัติการมาในนามไฮโลเพราะฉะนั้นมึงอย่าห้าวเชียวอย่ามาขวางตอนกูคลั่งอาละวาดก่อพายุไซโคลนกูไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวผูกประสานเป็นหมู่สมานใครมาขู่มาหยามไม่แย่จมูกฉลามพวกกูดุฉมังระวังจะถูกประหารกูตบกระบาลตำรวจกูหวดด้วยความสนุกสนานพวกกูฝากไว้นี่ถ้าคิดจะสู้ที่กูไม่เปิดก่อนก็ไม่ได้แปลว่ากูจะยอมให้ใครมาราวีถ้ามึงอยากจะงัดมาไว้กับกูเป็นกับเป็นเวรมาเป็นศัตรูก็ลองมาดูพวกกูก็คงไม่
ชื่อพวกไฮโลฟิลและจักรพรรดิไคโดตอนนี้แกพวกกูยังลำมันกับสตาร์ในโตไม่ได้อยู่ในคลาสไฮโซแต่มึงก็รู้ว่าดอกจิกมันไม่ชนะใบโพนั่นคือไพ่ที่กูถือแล้วกูไม่ให้พวกมึงหือก็พวกกูมาก่อนนี่มันไม่ใช่พวกมึงหรือตอนนี้เวลาพวกกูมันลุกคาดพวกกูยังเลยพุ่งพลาดพวกมึงทำกันได้แค่เพียงตามหลังพวกกูในทุกชาติโลฟิลและจักรพรรดิไคโดตอนนี้แกพวกกูยังลำมันกับสตาร์ในโตไม่ได้อยู่ในคลาสไฮโซแต่มึงก็รู้ว่าดอกจิกมันไม่ชนะใบโพนั่นคือไพ่ที่กูถือแล้วกูไม่ให้พวกมึงหือก็พวกกูมาก่อนนี่มันไม่ใช่พวกมึงหรือตอน ในเวลาพวกกูมาลุกคาดพวกกูยังเลยทุกพลาดพวกมึงทำกันได้แค่เพียงตามหลังพวกกูในทุกชาติ No gang พวกกู family ตัวแทงกูพร้อมแทงกันยี่พวกมึงนอนแรงกูก็แซงไม่ดีและพวกกู no cap กูไม่แคร์มันนี่ไม่ได้โทษะโฮล่าพวกกูแกล้งยิ่งกว่าโลหะไม่ได้มาโนว่าพวกกู grown up ในขณะที่พวกมึงรอสัตว์แล้วถ้ารถกูไม่ดับมึงก็จับกูไม่ได้ ดาวอยู่บนบ่าไว้ประดับกูไม่ไหวกฎหมายของพวกมึงใช้กับกูคงไม่ง่ายและกูให้ทั้งสอนอบอกไว้เลยกูไม่พ่ายผลงานที่พวกกูทำมันนั้นมันชัดเป้าพวกมึงมันจัดเงาแต่กูซัดเข้าแต่พวกมันลิงจอกูคงเป็นลัดเก้าระดับพวกกูฉลามว่าพวกมึงมันปากเป้า
บรรดาปรปักษ์ที่มันคิดร้ายกูแนะนำให้พวกมึงลงไปชิดซ้าย skill กูเจนจัดตอนขับขี่ drift โหดโฉบที่ทำให้พวกมึงวีดวายหยิบเอาเรื่องราวในโปรไฟล์กูไปจำใส่สมองแล้วก็ช่วยลดความพยองบ้างจากหุบเหวไปถึงยอดผาอ้าวพวกกูปีนด้วยขาทั้งสองข้างเส้นชัยข้างหน้าที่กูคาดหวังเชื่อมั่นใน my G ที่กูฝากฝังกูปลุกปั่นผ่านมาหลายที่พวกกูก็ไม่มีทรยศไม่มีหักหลังเส้นทางมีสงบร่มเย็นมีเครื่องร้อน hot heater กับเวลามันคัดกรองเพื่อนแท้และเพื่อนก๊อปท็อปฟิลเลอร์ยกกำลังพลไปถล่มมันอย่าสงสัยว่าทำไมพวกกูโหดจังพวกกูกดดันกูไม่หยุดจนกว่าสรรพวุธของพวกกูมันจะหมดคลังและพวกกูพร้อมจะฟันฝ่าอุปสรรคที่พวกกูต้องมาเจอต่อรอเผชิญและมันก็เพราะชัยชนะของพวกกูมันมีค่ามากกว่าเงินทองกองพะเนินอย่าขวางทางพวกกูจะเดินไอ้สัตว์